วาเลนไทน์นี้อยากแซ่บแต่ไม่เซฟ ระวังท้องจะป่องเอานะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RAMA Channel ความรู้ดีๆจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง การคุมกำเนิดเนี่ยแบ่งเป็นง่ายๆเป็น2แบบนะคะ ก็คือแบบใช้ฮอร์โมนกับไม่ใช้ฮอร์โมนนะคะ การใช้ฮอร์โมนเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็น ยาคุมกำเนิดในผู้หญิงนะคะ ก็มีทั้งรูปแบบกินนะคะ กินแบบเป็นแผงเป็นเดือน กินแบบยาคุมฉุกเฉิน หรือว่าเป็นยาฉีด ยาฝัง อันนี้อยู่ในกลุ่มฮอร์โมนทั้งหมดนะคะ ส่วนอีกรูปแบบนึงเนี่ยก็คือเป็น รูปแบบที่ไม่ใช้ฮอร์โมนนะคะ ง่ายๆก็คือการใช้ถุงยางคุมกำเนิดนะคะ การใส่ห่วงหรือการหลั่งภายนอกค่ะ ข้อดีของการคุมกำเนิดชนิดที่ใช้ฮอร์โมนนะคะ ก็สำหรับรูปแบบรับประทานหรือว่ารูปแบบกินเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ ประสิทธิภาพเนี่ยสูงก็คือป้องกันการตั้งครรภ์ได้เกิน 90% นะคะ ส่วนการคุมกำเนิดรูปแบบฮอร์โมนชนิดอื่น เช่นการฉีดหรือการฝังเนี่ย ข้อดีของมันก็คือสามารถอยู่ได้นาน 3 เดือนขึ้นไปถึง 3 ปีเลยทีเดียว สำหรับข้อเสียของการคุมกำเนิดชนิดที่ใช้ฮอร์โมนนะคะ สำหรับยาที่ใช้เป็นรูปแบบกินแบบแผงเนี่ยเราก็ต้องใช้วินัยในการต้องกินทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้าเราลืมกินประสิทธิภาพก็จะลดลง แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนก็คือเลือดออกกระปิดกระปอยได้นะคะ ส่วนรูปแบบยาที่ใช้เป็นแบบยาฉีดหรือยาฝังข้อเสียของมันก็คือไม่สามารถใช้เองได้ต้องมาให้คุณหมอเนี่ยเป็นคนฉีดให้หรือฝังยาให้ค่ะ ข้อดีของการคุมกำเนิดที่ไม่ใช้ฮอร์โมนอันดับแรกเลยนะคะสำหรับถุงยางอนามัยที่อยากแนะนำนะคะ ก็สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ ส่วนอันดับที่2ก็คือ การหลั่งภายนอกนะคะ ก็อันนี้จริงๆเป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้ยานะคะ เป็นการใช้ธรรมชาติแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน อันดับที่3ก็คือการใส่ห่วงคุมกำเนิดนะคะ ก็ข้อดีก็คือใส่1ครั้ง ใช้ได้นานเป็น5ปีถึง10ปีนะคะ ข้อเสียสำหรับการคุมกำเนิดแบบไม่ใช้ฮอร์โมนก็มีเหมือนกันนะคะอย่างแรกเลยก็คือถุงยางอนามัยจริงๆก็สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ แต่ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์การใช้ที่ถูกต้องด้วยนะคะ อันดับที่2ก็คือการหลั่งภายนอก การหลั่งภายนอกอย่างที่ทราบกันไม่สามารถคุมกำเนิดได้ 100% นะคะ ประสิทธิภาพของมันจะอยู่ที่ 60-70% เท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องการใส่ห่วงนะคะ ก็อันนี้ต้องเข้ามารับบริการในโรงพยาบาลให้คุณหมอเป็นคนใส่ให้เช่นเดียวกัน ติดตามความรู้ดีๆจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้ทาง รามาแชนแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามได้ทางเพจ รามาแชนแนล ค่ะ